ก็ต้องสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับผมหลังจากที่ตลอดตั้งแต่เปิดช่องเนี่ยเราได้รีวิวแต่ของเล่นฝั่งไรเดอร์ไปนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาลองเป็นคลิปแรกนะครับที่เรามารีวิวของฝั่งซูเปอร์เซนไตกันบ้างนะครับผม สิ่งที่มารีวิวในวันนี้ก็คือ DX Zyuoh The Light นะครับผมเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของนักรบคนที่หกจากขบวนการโดบุสึเซนไตจูโอเจอร์นะครับผมก็คือ Zyuoh The World นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นรูปร่างของไฟฉายนะครับผม อ่านะครับ โดยเจ้าตัวนี้ก็จะมี แอล อี ดี ตรง ด้านหน้านี้นะครับผมก็ นี่นะครับเป็นเหมือนไฟฉายเลยนะครับผม ตัวนี้ในเรื่องเขาก็ใช้แปลงร่างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายส่วนต่างกันเลยนะครับผมก็ เริ่มแรกนะครับผมสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมเลื่อนขึ้นไปเพื่อเปิดนะครับผม จากนั้นตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่านนะครับผมก็คือ ขันน็อตตรงนี้แล้วก็ดึงตัวฝาถ่านออกมาก็จะใส่ถ่านนะครับเป็น สาม เอ สอง ก้อนนะครับผม ตรงนี้เป็นปุ่มเล่นเสียงปุ่มที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลำโพงส่วนอันนี้บิดเอาไว้เลือกสรรพสัตว์ที่เราต้องการใช้นะครับผม ที่เราต้องการจะเลือกมาใช้งานเป็นฟอร์มของเขานะครับ ก็วิธีเลือกง่ายๆนะครับผมถ้าเราอยากใช้ของด้านไหนเนี่ยเราก็บิดขึ้นมาให้มันตรงกับแถบสีแดงแค่นี้นะครับผม อ่าง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาลอง เปิดสวิตช์เล่นเสียงกันเลยนะครับผม แค่นี้นะครับแล้วก็เปิดเลยนะครับ อ่านะครับผมข้างในมันก็จะมีเหมือนเป็น รูปของตัวด้านที่เราบิดไว้อยู่นะครับผมก็ ถ้าเราบิดไปด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นจระเข้นะครับอันนี้บิดไปไรโน่หรือแรดนะครับ จะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะนะครับ นี่ นี่นะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นเหมือนฉายออกมานะครับผม ไฟนี่ก็ถือว่าสว่างพอควรเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นลูกเล่นแรกของเขากันเลยนะครับผมก็คือลูกเล่นการแปลงร่างนั่นเองนะครับผมก็ วิธีการแปลงร่างของเขานะครับผมก็คือหนึ่งนะครับเราต้องเอามือเนี่ย ตบเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับหรือกดเข้าไปก็ได้นะครับผม อ่ะทีนี้นะครับเราก็บิดเพื่อเป็นการเลือกสรรพสัตว์ที่เราต้องการจะใช้พลังของเขานะครับผม อ่านะครับอ่าผมขอเลือกเป็นเจ้าตัวนี่สีเทาก่อนนะครับผมเป็น รวมสามตัวเลยนะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับแล้วก็ กดข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการแปลงร่างเนาะ นี่นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้าสมมุติเราต้องการเปลี่ยนตัวนะครับผมสมมุติเราจะเอาเป็นตัวนี่นะครับผมเป็น ไรโน่นะครับผมแล้วก็เห็นไหมแล้วก็กดข้างหลังอีกทีนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เสียงของตัวไรโน่ขึ้นมานะครับ ขานชื่อขึ้นมาเนาะ ต่อไป วูฟ นะครับผม หรือหมาป่านั่นเอง อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างกันเนาะ ต่อไปนะครับ คอกโคไดนะครับผม จระเข้นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ นี่ก็คือโหมดของการแปลงร่างนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด สี่ เสียงด้วยกันนะครับผม ก็คือเป็นเสียงที่เป็น ว่างครับ จะเป็นโวโวโวอย่างเดียวเลยนะ ก็ จะไม่ได้มีเสียงชื่อสัตว์ออกมา ก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม ส่วน อีกสามด้านเนี่ยก็จะเป็นที่มีเสียงชื่อสัตว์ออกมาตามหลังนะครับผม โหมดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการกดลงท้ายในสองทีนะครับผม ก็กดลงไปอย่างนี้นะครับผม อ่า จัมโบ้นะครับผม อ่า เราก็เลือกสัตว์ที่เราต้องการ summon นะครับ โหมดนี้จะเป็นการ summon ตัว จูโอคิว ออกมานะครับผม สมมติเราเป็นไรโน่ก่อนนะครับผม ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นการใช้เนาะ ก็จะเป็นการ เรียกของตัวคิวออกมานะครับผม อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ Wolf นะครับผม แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราก็เอาเป็น Crocodile นะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเราบิดมาเป็นหน้านี้บ้างมันจะเป็นเสียงอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผม ก็จะเป็นการเรียกรวมออกมาเลยนะครับผม ก็โหมดจัมโบ้นะครับผม หรือโหมดที่เป็นการเรียก หุ่นแต่ละตัวออกมานะครับ ก็ผมก็จะมีประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับผม โหมดต่อไปก็คือกดสามทีนะครับ จะเป็นโหมดที่ใช้รวมร่างหุ่นยนต์นะครับผม อ่า นะครับผม โหมดต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นโหมดที่ใช้ในการรวมร่างหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผม เราก็กดเข้าไปที่ข้างหลังในสามทีนะครับผม นี่นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็บิดนะครับผม เจ้าตัวหน้าลูกเต๋าเนี่ยให้เป็นรูปของตัวรวมสรรพสัตว์นี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นการ รวมร่างของหุ่นของ จูโอ The World นะครับผม อ่าก็เดี๋ยวผมขอขึ้นชื่อกับตัว รูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผม ผมไม่แน่ใจกันนะว่ามันชื่ออะไรนะครับผม อ่านะครับ อ่าถ้าเราตบข้างหลังอีกสามทีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่านะครับผมก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการรวมของหุ่นของตัวเรนเจอร์ห้าคนแรกไปด้วยนะครับผมก็คือเป็นของพวกพระเอกไปด้วยนะครับอ่ะก็เราก็บิดมาหน้าเดิมเนาะ นะครับ อ่านะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการรวมร่างรวมกับหุ่นของพวกพระเอกไปด้วยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโหมดการรวมร่างหุ่นนะครับผม ต่อไปนะครับผมโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมดที่เหมือน เป็นการเล่นเสริมขึ้นมานะครับผมก็คือเรากดตรงนี้ค้างนะครับผม อ่า จู โอ คิว Search นะครับผม นั่นเนี่ย อ่าแล้วก็กดนะครับผม รอมีเสียงสัตว์ขึ้นแล้วก็กดนะครับผม เห็นไหมมันก็จะบอกว่าสัตว์ที่เราได้ยินไปมันคือสัตว์อะไรนะครับผม อ่าเมื่อกี้คูมะนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ให้เด็กๆเล่นสนุกๆกันนะครับผมเหมือน อ่าเป็นการค้นหา จู โอ คิว นะครับผมก็ตามชื่อ จู โอ คิว Search นะครับผม ครับมาลองลองเล่นใหม่อีกรอบก็ได้นะครับผม มันก็จะเสียงสุ่มเนาะนะครับผม อันนี้เสียงอะไรกดดูนะครับ ไรโน่นะครับผมแรดนะครับ ไทเกอร์เสือนะครับผม อันนี้หมาป่านะครับ วูฟ โคโมริ อันนี้น่าจะค้างคาวนะครับ ครอคโคได
星にはまだまだ生命が満ちている。
อ่า นะครับผม แล้วพอเรากดไปประมาณห้าตัวก็จะเป็นเสียงคนมาพูดอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ก็ลูกเล่นเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ผมว่าลูกเล่นเนี่ยอาจจะมีการซับซ้อนหน่อยๆนะครับผม เพราะปุ่มมันน้อยนะ มันไม่เหมือน จูโอคิว ที่เป็นของพระเอกอะนะครับ ที่เป็น จูโอเชนเจอร์นะครับ ของพระเอกที่มันเป็นโทรศัพท์อะเนาะ อันนั้นมันจะมีปุ่มเยอะกว่านะครับ สามารถกดเรียกได้ตามเลขเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยก็ต้องใช้การกดซ้ำกดอะไรนิดนึงนะครับผม ก็อาจจะเข้าใจยากนิดหน่อย ก็ถือว่ารีวิวออกมายากอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สำหรับผมเนี่ยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบประทับใจเลยคือเรื่องขนาดนะครับผม ผมไม่รู้มันเท่าในหนังหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมว่ามันจับได้ค่อนข้างโอเคเลย มันถือว่าแบบถนัดมือเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องไฟเนี่ยถือว่าก็ถือว่าสว่างอยู่นะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยก็โอเคดังชัดอยู่นะครับผม ลูกเล่นเนี่ยก็ผมว่ามันก็ตามแบบภาษาของของเล่นแบบแนวแบบพวกเซนไตของโรเพเนาะ มันลูกเล่นมันอาจจะไม่ได้เยอะมากโดยเฉพาะของพวกเรนเจอร์คนที่หกเนี่ยลูกเล่นมันยิ่งน้อยกว่าพวกของพระเอกเลยนะครับผม อ่ะก็วันนี้เนี่ยก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วด้วยนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ